โอ้เหลืองห่อหอยแล้วบาน เอาลูกหลานเอาใส่กันนี่อ่ะ เอาใส่ถ้วยใส่ถ้วยอ่ะโอ้คักคักคัก
มีแต่บอกเลข
ไปให้ลูกไอ้หลานไปให้
อย่างที่
อืม
อย่างปัด
เลขยังสองหมื่น
ได้นะ ได้เลขสิบ
เอาตัวมันสิออกเด้เลขยังสิออกมื่นหวยไทยนี่
เลข เลขใคร
โอ้ย อ่างมาโนในเลยเนาะ เซลเซลอยู่ เซลเซลอยู่
ไม่อยากเอ้ยไหม
ฮะ
บุญไหม
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เออ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีเด้อพี่น้อง ป้องไปเบิดสุขุสุคน
มันตัดงู
<laughs> มาเปิดคลิปอยู่เพื่อนพี่น้องมานี่ กำลังย่างอะนะ กระปูนะ มื้อเช้านี่พากันนานามาแต่หน้าแหละพอดีเวยามต้อนในนี่ในนาหั่นนะได้กระปูพี่น้องเลย ได้กระปูก็เลยว่า มาย่างให้มินตาจ้ำก่อน กินกระปูอ้าว กินกระปูน้ำมินมาเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก้างกระปูตกพื้นแล้วตกใหม่แล้ว
โอ้ยดี
ย่างกระปูพี่น้องเลย
มา
นี่กระปูนี่
ไม่ได้ปูหน่อย
กระปูนา
ได้ปูนะ
กระปูนา
ได้ปูนะ ได้ปูนะ
ย่างกระปูนาจ้า
ได้ปูนะเจ้า
ย่างกระปูนา อยู่เฮือนอยู่ซ่านเด้อแล้วก็สิปิ้งอันน่ะปลาทูนะ ปลาทู กินอาหารทะเลมานี่กับอาหารนะนะ อาหารนะปนกัน อือฮึ อืม นี่นี่มันสุกแล้วตัวนี้นะ
ตัวนี้ไม่ได้ชุดบอก
สุกแล้วตัวนี้ ย่างกระปูจ้า ย่างกระปูนาจ้า
ย่างและปูนาจ้า
วันนี้มินตาค่ะมานอนบ้านเด้อจ้า
มาแม่มิตาคำมาว่านเด้อจ้า
อ๋อจ้ะย่าง ย่างปลาโน กับปูนาปนกัน ปลาโนปูนาอุ้ยเข้ากันค่ะกะลีพี่น้องเลย ปลาทูแล้วก็ปูนาเนาะมินตา <laughs> แซ่บๆวันนี้ ปลาทูกับปูนาเด้อพี่น้องอาหารวันนี้เด้อ <laughs> อาหารทะเลกับอาหารนั่นทงนา ผสมผสานกัน นั่งเฝ้าอานาปิ้งปลาทูกับอานากับปูนาพี่น้องเลย อาจังใดก็ทักทายสวัสดีสบายดีสวัสดีเด้อ FC หมดสุขุสุคน อ่าบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเลย อ่า มื้อนี้นะเขามานอนบ้านมื้อนี้นะพอดีว่าว่าสิเข้ามาอ่ะนะ จากแบตนี่แล้ว เข้ามาแล้วก็พอดีว่าอัน คือสีเมื่อยๆพี่น้องว่าสิออกไปทงหน้าอีกรอบก็ได้ก็เลยว่า ให้สมหมายออกไปน้ำพ่อไปนอนหน้ากับพ่อ ฤดูนี่นะคนนอนให้นอนหน้านะอยู่บ้านนะจนบ่ได้มีคนเลยพี่น้องเลยอยู่อันหมู่บ้านของแม่น้องมินตานะ ส่วนหลายเขาเจ้านอนอยู่ให้อยู่หน้าเบิดเนาะ นอนอยู่ให้ทงให้ทงหน้าแล้วก็ พอละจนแล้วเข่าพอละจึงได้เข่าบ้านนะ อีกอย่างก็ คือช่วงนี้เนาะก็เป็นช่วงฤดูฝนแน่ถ้าว่าอยู่ให้อยู่หน้าก็ การหาอยู่หากินก็สิสิง่ายกว่าอยู่บ้านฮะนะ อ่าหนึ่งมานี่ก็ช่วงนี้ก็มีเห็ดเห็ดปวกก็ออกพี่น้องเลยเห็ดปวก แมงกิโลเนาะเขาเจ้าก็ ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิไปหาอยู่หากินตามแบบ แบบตามธรรมชาตินะนะกบเขียดอย่างที่นะ ก็พอได้กินอยู่เนาะก็เลยว่าอยู่ให้อยู่หน้าหนนะประชาชนแต่ละ ก็ส่วนน้อยอยู่บ้านอยู่เผาบ้านคือไม่เผานี่ก็อยู่บ้านตลอด
ไปประตูนี่
ไปประตู ไปเห็นยังลูก คืออยู่แถวคุ้มมานะเฮือนของแม่น้องมินตานี่ก็มีแต่ในเฮือนนี่แหละเนาะ ส่วนลายนั้น อยู่ทงหน้าเบิดเงียบสมอยอยู่ เอ้า ข้างกระปู อ้ายบ่โสดว่าซะ FC ถามเขามายังไม่ได้ตอบเพิ่นอยู่ในคอมเมนต์เนาะ ต่อจากคลิปเก็บเห็ดปวกเมื่อแรงว่านี่พี่น้องเอ้ย แม่มินตาปิดเทอมนะปิดอ่าปิดเป็นปีบ่ว่าซั่น <laughs> อ่าปิดเทอมหั่นนะยังบ่ทันได้เข้าโรงเรียนเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าก็เดือนนี้แหละเนาะ อ่าเดือนสิงหานี่ล่ะท้ายเดือนสิงหานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยสิได้เข้าโรงเรียนแล้วก็บ่ได้ว่าเป็นปีดอกสองเดือนกว่าพี่น้องเอ้ย สองเดือนกว่าก็ได้เข้าแล้วล่ะโรงเรียนนะ อ่าแม่น้องมินตาปิดเทอมโดนคือบ่ไปหลินน้ำไอ้เพิ่นแน่ว่าซะ <laughs> ไปเปิดหูเปิดตาแน่โอ้พี่น้องเอ้ยที่จริงนี่ก็อยากไปอยู่ดอกเนาะมันก็ คันเว้าเรื่องอันน่ะไปเที่ยวนี่แม่น้องแม่น้องมินตามักไปได้พี่น้องเอ้ย อ่าแต่กับมันก็ค่าอยู่น้ำโตที่ อ่าเวลาเขาเดินทางเขาเคลื่อนที่เนี่ยเนาะถ้าเขาไปเขาก็ต้องใส่งบพะนะ มัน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 ต้องได้ใส่งบหลายแม่น้องมินตาก็เลยว่า ไม่ได้ไปพี่น้องเอ้ย อยากไปอยู่ ไว้มีโอกาสเพิ่นละหาเงินหาข้ามได้ก่อน ช่วงนี้เศรษฐกิจยังแบบบ่อันนั้นปานใดพี่น้องเลย ยังบ่อย่างดีปานใด เอาตัวรอดอยู่ลาวก่อนช่วงนี้ว้ายนางเผาปลาทูไหม <laughs> อิ๊วคักคักคัก นางเผาปลาทูใหม่ <laughs> เอาแล้วไฟแห้งแค่นี้ ตายบัด บ่ บ่ตัวนี้นะ ปลาทะเลข่อยใหม่พี่น้อง ปลาปลาปลาโน่นี่คักแล้วปลาโน่นี่เหลืองห้อยคักแล้ว แต่ว่าปลาทูหรือ <laughs> ปลาทูมันออกสีดำๆปลาทูนะ <laughs> ว่าน้ำ FC เพิ่นน่ะแบบนี้แหละ ปลาทูนี่ก็ เฮาต้องเฮาย่างแล้วก็ ไปป่นก็แซ่บอยู่ตัวพี่น้องเอ้ย น้ำพริกปลาทูเนาะทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นทางลาวสิเอิ้นป่นปลาทู เอิ้นบ่คือกัน น้ำพริกปลาทูป่นปลาทู หึก้ามกระปูอีกละตัวนี้บ่แซ่บบ่ น้องเกียงเที่ยวมาเอาก้ามกระปูอีกแล้ว เบิ่งอ่ะ น้องได้กินน้ำอยู่บ่อ่ะ ก้ามน้อยนี่ ก้ามน้อยกับสมก้ามน้อย
แล้วบอก
เฮ้ แซ่บยัง
แล้วเลย
<laughs> แซ่บยังย่างปลาทูอีก
ยังยังก็พอดีแล้วอย่าง เนี่ยแท้ ฉีดยาใส่ยังมาอยู่มันเป็นยังไง ไป ซื้อน้ำ ไรกับนั่นว่ามาเห็ดหมดมีน้ำเงินหมดเนี่ย
มีสูตรอีกว่าอะไรหมดกะ
ใส่เกลือสองบ่วง ใส่น้ำ สปะน้ำมันสไลด์สองบ่วง น้ำสุ่มใส่สู้สองบ่วง
วิธีเฮ็ดไรหมดหันได
แล้วก็มาคนด้วยกัน
เหลืองห่อหอยแล้วบาดนี้ อ่ะลูกหลานเอาใส่กันนี่อ่ะ เอาใส่ถ้วยใส่ถ้วยอ่ะโอ้คักคักคัก
คัด
คักคักคักกัน
มัน
เอ้ยเยอะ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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยเยอะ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  เอ้ยถ้วยน้อยไปตะแพงแท้ถ้วยกะ เอ้ยมินตาเอ้ยอะ
ไปกินกันนอกก็ได้
ฮะ กินอยี่เนาะ ยังอาหารทะเลบาน โอ้ยปิ้งไปปิ้งมาก็จนใหม่เด้อปลาทู มันน่ะนั่นใดมันจังมันเป็นได้มันคือบ่เป็นตาแซ่บแท้วะมันบ่มันเนาะ มันเป็นปลาทูอันนั้นหนังแข็งวะคือบ่คัก
แข็งมันแค่ เอาแล้วปวด
กวบก็มันแห้งแหมแห้งแล้ว
ไปว่า
แห้งห่อนแห้งแล้ว อืม
แล้วเลยดำลืมด้วย
เอออัดรถอัดรถอืมเจ้าพี่น้องเอ้ย ปลาโนพากันแห่นกล้ามกับปูแล้วบัดนี้
กล่องมาตอนใด
แซ่บบ่แซ่บบ่
สวัสดีจ้าป้าแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บจ้าจ้าเลยจ้าเลยครับ เอา
เด้อเสียนั่นกัน จำปลาโนปูนา ตาจำปลาโน
เอาไปเลยตี
เบิ่งแม่แก้ให้แม่แก้ให้ นี่แก้แล้วก็ใส่ แบบนี้ใส่เกลือ เกลือแน่นๆแล้วก็จับ
คนน้าคนน้านี่นะคนน้าเกี่ยงได้มา
เออเออเกลือแบบนี้
อีมินโตหน่อยอีมินโตหน่อย
จับเด้อนี่เด้อเอาข้าวให้น้องจับ ข้าวให้น้องจับจับ
จับปูนูปู
เบิ่งน้องจับมาบาทหนึ่งอุ้ย ซิมมาบาทโน่ก่อน
ถามมากินไหม
ป้าแดงๆ
อืม
ยังไง
ค่ะตา
เอายังไม่ได้อื่นจ้ะ แซ่บปะ เดี๋ยวชิมกัน
ปลาแล้วถือบอล
แซ่บแซ่บ
ไม่ได้
แซ่บบ่
เล็บ เล็บบุญนะจ้า
กระปูนาจ้าแซ่บบ่
จ้าจ้า
โอ้โถ คือมีแต่ คือมีแต่อ่องใหญ่ๆแท้จ้า
จะน้อยน้อยกับแม่
<laughs> อ่องน้อยๆก็มีอันนี้แจว จับแจวกินแบบง่ายๆเด้อบ้านนอกบ้านนาบ้านเฮาพี่น้องเลย แจวหมักเพชร สมน้ำไม้ไม่เท่าเบิดบ่มานี่ อืมแซ่บบ่
เขาจะได้
เอาข้าวเอาข้าวยับไปให้น้องในลูก
จะนั่งอยู่เพื่อน
มันยังแต่เต้นมันเต้นเผาใช่ปะ
ไปนะ
จะนั่งก็อย่างนี้
เออนั่งนั่งก็ ป้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาแล้วบัด
กินปิ้งปลาได้ไหม
ปลานูเอาแม่นปลาทูก็แล้วแล้วปลาทูเอา เอาอาหารทะเลมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
จะหาจะได้ว่าเจ้จ้า
อาหารทะเล
เอิดปลาลุงกินข้าวน้ำกันเด้
มาเลิกกินข้าวเด้อ
อ
ว่า
ปลาลุงเอ้ยค่ะ
เรื่องเกมมากินข้าวน้ำหนาแม่จ้า
เอิดลุงเก่งมากินข้าวน้ำหลานนะจ้า
กับยังล่ะหลาน
ได้อย่างแน่กินมาเนี่ย
กินได้ปูยายตับหน่อยเด้อ
กระปูกล้ามใหญ่
นี่หนึ่งเฮ็ด อืม
มีกระปูแน่หนึ่งเฮ็ดอันนี้หนึ่งเฮ็ดแต่เมื่อวานนี่อันนี้เนาะ หนึ่งเฮ็ด
ครับครับ ครับ
หนังเข้มเลยวะ
หนังเข้มก็มีป่ะ
เนี่ยเสีย
มาเก็บปากนี่นำ
อืม
ไม่ไม่กันแล้วอย่างคาคอ
โอ้กระบอกกินก้างมันลูกอ่ะ
กินอย่างก่อนนะ
อืม
ปตาครับ
กินเบิดแล้วว่าเนี่ยปลาทูปลาปลานี่นี่ลูก ปลาปู
ปลาน่ะ
ปลาลูกเบิ่งมิ้นใจกินข้าวนะ กินข้าวจ้าจ้า
นี่คนหิวเนาะ
กินอาหารทะเล
เนี่ยจะมาหนึ่งสมองปลาทูอันนั้นคือใส่อันพักกะว่า
อืม ตับตับตับ
ลมเย็นแท้บ้าน บ่ตกเมื่อนี้คือสิบ่ตกอยู่ฝนเนาะ
พูดมาห้องไหนเนี่ยยาว ใช่ไหม
เจ้าเอ็ดยังมานี่สามสิบเอ็ดแม่นบ่
สามสิบเอ็ดนี่
วันนี้
ไม่ใช่สามสิบเอ็ด
ฮะ อืมสามเอ็ดมานี่
สามสิบวันนี่มาสามสิบเอ็ดมันนี่
มานี่ก็สามเอ็ดอ่ะ เมื่อเดือนมานี่เมื่ออื่นกะหวยไทยออก
เออ
นอนฝันดีๆ
แม่ก็ จุ่มคาถาก็
เมื่อแรกนอนฝันดีๆ
จุ่มคาถาคืออะไรปะ
หวยไทยซื้อ
ก็เอาไปหาอย่างนี้
คือเลขท้ายคือเลย
หวยไทยนี่ซื้อเบางเลขอะนะ
นี่ค่ะ
เลข เลขควาย
มีตา
กันดำหน้าจนเมื่อยมือก่อน
มีตาดำ มีแต่บอกเลข
ไปให้ไอ้หลานไปให้
อย่างที่
อืม
เนี่ยตัดมือ
เลขยังสองหมื่น
ได้นะได้เลขสิบ
เอาตัวมันสิออกเด้เลขยังสิออกหมื่นหวยไทยนี่
เลข เลขใคร
ไม่เชื่อหรอก
ว่าหม่องเดียว
มาแรงนอนรับแรงจะขันมือเช้าจะบอกไม่เท่าแล้ว
มาเลขนอนผ่านดีเด้อ มืออื่นบอก
ไม่เท่าพูดเลย
นี่บ้าง เอาดีๆเลย
ว่าไม่เท่าบิ๊กเหีย
ไอ้อยากน่าดูดูน้ำแม่
อ้าโธ่คำมืดแล้วพี่น้องเลยกินข้าวอิ่มเรียบร้อย
ฝนตกแล้ว
จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบใจเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนเด้อสบายดี